สวัสดีครับ มาพบกับช่องเชฟแดนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็มาสอนเกี่ยวกับ การทำต้นทุนนะครับ การทำสูตรอาหารแล้วก็การทำต้นทุนสำหรับเมนูอาหารนะครับ วันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เห็นว่าในหลักการทำต้นทุนหรือทำ Recipe and Costing นะครับของในระบบโรงแรมหรือระบบร้านอาหารที่เป็นทางการนิดนึงนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับ อันนี้ก็ผมทำให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ จริงๆทำได้หลากหลายวิธีแล้วก็สามารถทำให้ได้ละเอียดได้ในหลายขั้นตอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นเมนูคอหมูย่างจิ้มแจ่วกระทะร้อนนะครับ ในแบบฟอร์มเนี่ยก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ แล้วก็รูปภาพ เพื่อที่ว่าในการเรานำไปประกอบอาหารหรือว่าถ่ายทอดให้กับลูกทีมหรือว่าพนักงานในร้านเนี่ยจะได้มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็สูตรอาหารเนี่ยก็จะคงอยู่แม่นยำนะครับ ก็คือใครทำก็จะใกล้เคียงกันไปหมดนะครับ ในการทำสูตรอาหารนะครับ แล้วก็ได้รู้ต้นทุนที่แน่นอนกับความเป็นจริงนะครับ เราจึงจะสามารถจะนำไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ เหมือนว่าเรารู้ต้นทุนอาหารที่แท้จริงแล้วเนี่ย เราจะไปจัดโปรโมชั่น เราจะไปทำอย่างอื่น เราก็ทำได้เต็มที่เมนูนี้ต้นทุนต่ำมาก เราสามารถจะทำโปรโมชั่นได้นะ อย่างนี้ครับ ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นจำนวนนะครับ ก็โอเค ช่องที่2เนี่ยจะเป็นส่วนผสมนะครับ เป็น ingredient ช่องที่3เนี่ยจะเป็นน้ำหนัก ช่องที่4เนี่ยจะเป็น unit จะเป็นหน่วยนะครับ ช่องที่5เนี่ยก็จะเป็น cost price นี่ก็คือราคาต้นทุนต่อกิโลนะครับ บางทีก็เป็นกิโล บางตัวก็เป็นชิ้น บางตัวก็เป็นขวด แล้วแต่นะครับ ว่าเรานำวัตถุดิบอะไรมาใช้นะครับ สามารถปรับยืดหยุ่นได้ทั้งหมดนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ คอหมู ใช้น้ำหนัก 180 กรัมนะครับ ราคาต้นทุน 160 บาทนะครับ ขนาดไซส์ก็คือ 1,000 กรัมนะครับ จำนวนที่ใช้ไป คิดเป็นราคา unit cost เท่านี้ total แล้ว ก็จะ 180 กรัมก็เท่ากับใช้อยู่ 28 บาท จุด80 สตางค์นะครับ เราก็ดูจากรูปภาพนะครับว่ามีอะไรบ้าง คอหมู มีผัก มีแครอท มีบรอกโคลี มียอดข้าวโพด อันนี้ผมเลือกเมนูที่ง่ายๆมานำเสนอให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เราก็ยอดข้าวโพดใช้ปริมาณเท่าไหร่ 70 กรัม แครอทใช้ปริมาณเท่าไหร่ 70 กรัม บรอกโคลี 50 กรัม น้ำจิ้มแจ่วซื้อสำเร็จมาเลยจากแมคโคร ขวดละ 259 บาท เราใช้จำนวน 20 กรัม ต้นหอมไว้โรยหน้าใช้ 5 กรัม ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือส่วนผสมนะครับ แล้วก็จำนวนน้ำหนักนะครับ ทุกอย่างก็จะรันออกมาให้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวตัวแบบฟอร์มเนี่ย เป็นไฟล์ Excel เนี่ยผมจะแจกให้กับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ สามารถนำไปใช้ปรับเปลี่ยนได้ เป็นไฟล์ Excel นะครับ ไปแก้ไขผมใส่สูตรไว้ให้หมดแล้ว ก็นำไปแก้ไขปรับใช้สำหรับร้านอาหารธุรกิจของท่านได้เลยนะครับ ทำให้ละเอียดมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมทำให้ดูเป็น บางส่วนเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ โอเค ต่อมามาถึงหัวข้อ Miscellaneous Kitchen Product Cost นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ภาษาไทยก็จะเป็นคือค่าโสหุ้ยนะครับ หมายถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ คือในการทำคอร์สเนี่ยทำได้หลายรูปแบบ จะทำแบบเป๊ะๆเลยก็ได้ แต่บางครั้งเนี่ยสมมุติว่าเราทำ แล้วใช้จำนวนน้อยเนี่ย เช่นคอหมูย่าง1ชิ้นเนี่ย แล้วเราทำไม่ได้ถึงกับเป็นร้านใหญ่มากเนี่ย เราทำครั้งหนึ่งเรากะเอาหรือตักน้ำมันหอยนิดเดียว เพื่อจะหมักหมูแล้วก็ย่าง เพื่อนำไปวางใส่ในกระทะร้อนก่อนอย่างนี้ครับ เราก็ สามารถ <coughs> ขออภัยนะครับ เราก็สามารถใช้ปริมาณในไม่ต้องมากก็ได้นะครับ ก็คือ จำนวน ตามความชอบนะครับ ตามความเหมาะสมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แอดนิส ผงปรุงรสต่างๆ นิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย พริกไทยขาวป่นนิดหน่อย เนยสดนิดหน่อย ค่าโสหุ้ยทั้งหมดนี้ผมคิดให้แล้วจะอยู่ประมาณ 10% นะครับ หมายความว่า เราใช้อะไรไปนิดหน่อยเนี่ยเราก็เพิ่มเติมไปได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราคุมไว้แล้วให้อยู่ใน 10% เอ๊ะแล้วทำไมตรงนี้ถึงเป็น 15% เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ผมบวกค่ายิวเข้าไปให้ด้วยอีก 5% ค่ายิวในที่นี้ก็คือ เป็นปริมาณวัตถุดิบที่ไม่สามารถจะใช้ได้นะครับเช่นเปลือกแครอทนะครับ ซังข้าวโพดเปลือกข้าวโพดนะครับหรือว่า เศษ ของบรอกโคลีนะครับที่เราไม่สามารถจะทานได้อย่างนี้นะครับ เราก็นับเป็นค่ายิว ต่างๆก็คือใช้ได้ไม่เต็มจำนวน หลักการก็คือเช่นเราซื้อกะเพรามา1กิโลใช่ไหมครับ ในความเป็นจริงแล้วเราเด็ดมาใช้เนี่ย อาจจะได้ใบประมาณ 60% ใช่ไหมครับอีก 40% เนี่ยเราก็ทิ้งไปเพราะมันเป็นก้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือค่ายิว คราวนี้จะมาเฉลี่ยเป็นตัวๆเนี่ยผมก็กลัวมันจะละเอียดเกินไปผมเลยคิดถัวเฉลี่ยให้เลยว่า 5% ก็คำนวณเผื่อไว้ให้แล้วเป็นค่ายิวนะครับค่าเปลือกต่างๆค่าเศษทริมมิ่งค่าเศษเนื้อพังผืดหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับคำนวณเผื่อไว้ให้ 5% เลยนะครับก็จะรวมกันเป็น 15% ก็จะคิดเผื่อไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาถึงส่วนบรรจุภัณฑ์สั่งกลับบ้านนะครับ ก็ ยุคนี้เป็นยุคอาหาร Delivery นะครับ เราก็ต้องเผื่อไว้นะครับต้นทุน รายละเอียดเล็กน้อยเราก็ต้องดูให้ดีนะครับเช่นอันนี้ผมคิดปริมาณไว้ให้เช่นกล่องโฟม1ใบ 1.50 บาท ถุงหูหิ้ว1ใบ25สตางค์ ช้อนพลาสติก1คัน50สตางค์ พริกน้ำปลา1ซอง75สตางค์นะครับ เราก็ต้องคิดคำนวณเผื่อไว้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้ถ้าเราทำอาหาร Delivery ส่งเนี่ยรายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยเราก็ต้องคิดเผื่อไว้ให้รอบคอบนะครับ โอเคณเมนูนี้ไม่ได้ใช้บรรจุภัณฑ์ผมก็จะคิดมาแค่ช่วงนี้นะครับ ก็รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะอยู่ ต้นทุน รวมนะครับ ก่อน จะคิดค่าโซฮุยหรือ miscellaneous cost ตัวนี้นะครับ 40.85 นะครับ คราวนี้เราก็คิดค่าโซฮุยต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สนะครับ ค่ายิว 5% ก็เปลือกแครอท เปลือกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมตีไปสัก 15% นะครับเราสามารถ ใส่ได้ตั้งแต่ 10 15 20% นะครับตามแต่ต้นทุนของแต่ละร้านนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับเพื่อนๆไปแก้ไขได้เลยนะครับในผมใส่สูตรไว้ให้ก็ไปตามแก้ไขได้เอาที่เหมาะสมกับ ธุรกิจร้านอาหารของท่านนะครับ รวมแล้วก็เป็น 46 บาทนะครับ 46.8.98 นะครับ คราวนี้คอหมูตัวนี้ ผมตั้งราคาขายไว้ที่จานละ 150 บาทนะครับ คอหมูกระทะร้อนจิ้มแจ่วเนี่ย เพราะว่าขายอยู่ใน โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ก็ตั้งราคาสูงนิดนึงนะครับ ก็ เป็น 150 บาทนะครับ ต้นทุนเปอร์เซ็นต์ต้นทุนเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 31.31% นะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่โอเคเหมาะสมนะครับ เพราะว่าต้นทุนอาหารราคาตามที่ได้แจ้งไปเนี่ยคือตัวเนี้ย ควรอยู่ในประมาณ 30-35% นะครับ จะเป็นต้นทุนที่ดีเหมาะสมกับร้านอาหารนะครับ ดีในแง่นี้หมายความว่าไง ดีในแง่นี้ก็คือ ราคาเหมาะสมแล้วก็ ไม่คุณภาพเหมาะสมนะครับ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเกินไป ไม่เอาเปรียบลูกค้าเกินไป แล้วก็ ผู้ประกอบการก็อยู่ได้นะครับ เป็นราคาที่เหมาะสม นะครับ ก็ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม ในวิดีโออื่นๆเนี่ยผมจะมาสอนคิดหลายๆมุมคิดเรื่อง ต้นทุนเครื่องดื่ม คิดเรื่องต้นทุนอาหารจัดเลี้ยง คิดเรื่องต้นทุนเมนู Delivery นะครับ มา ให้คิดกัน หลายๆรูปแบบจะได้มีหลายๆมุมมองนะครับ ส่วนแบบฟอร์มตัวนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูก็ได้นะครับผม อาจจะช่วยเราได้พอสมควรนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ